เออ
ซื้อน้ำน้องเพิ่มไหมครับ
ครับผมไปเล่นเกมไปเกมตู้ไป
ซื้อน้ำน้องเพิ่มอีกค่ะ
ฮะพอแล้วพอแล้วไปที่ไปเล่นเกมตู้ไปลูกไป เนี่ยคนโตเขายังหัดเล่นเลยสาวๆ อืม ไปลูกไปลองไหม จะได้เป็นเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวน้องอุ้ยเดี๋ยวต้องแจ้งสเก็ตน้ำแข็งแล้ว <laughs>
นี่ไงนี่ไง
อะไร อะไร อะไรครับ โทรหาแม่ทำไมแม่สัมมนาอยู่
เลิกแล้วมั้ง
เลิกหรือยัง